สวัสดีค่ะหลังจากปาร์ตี้เมื่อคืนนะคะ ก็ไม่ได้เมาอะไรมากแต่สามีนี่รั่วชิบหายเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาหาอะไรแซ่บๆทานนะคะ ก็ร้านเกาหลีนะคะ อันยองฮาเซโยค่ะ Thanks.
Thank you.
ค่ะช่วงที่เรารอค่ะเราก็ชุ่มจิ่มชุ่มจิ่มอย่างนี้ไป อุ้ย everything drop to the จากกี้แป้งก็หล่น มือมาสั่น โอเค อืม หิวมาก กิมจิคิดถึงยายชัวเมื่อคืนเลย ค่ะ สควิดโบกุ้งของพี่บีมของสามีเป็น pork bulgogi นะคะ นางยุ่งค่ะวันนี้ แต่ก็แน่นเนืองอยู่นะ รีวิวแบบว่า มาโซยกันค่ะหิวมาก ต้องการอะไรแบบแซ่บๆอือหือ Thank you so much.
You're welcome, Jimmy again.
มีสามหนุ่มเกาหลีเลยค่ะสามคนเลยอืมดูสิอือหืออือหือนั่นเนืองแตงเขาบอกว่าทำกิมจิยากมากเลยใช่ไหม งานย่อยงานยิบ ขนาดจะชัวร์คนเกาหลีเขายังพูดเลยเมื่อคืน แต่มันจะอร่อยนะ เป็นพวก homemade เนาะเย็นนี้เจอครัวคุณเอสนะคะ ครัวคุณสาแล้วกัน นางจะทำบาร์บีคิวค่ะ อืมโอ้ยแซ่บมาก กู๊ด pork bulgogi sweet เลย
A little bit.
อือฮึ อืมอืม อืมกรุบมากค่ะ กรุบ กรุบมากชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก็กรุบ คอยสู่ทำอะไรกันคะ จะนอนกันแล้วเนาะ พรุ่งนี้วันจันทร์ใช่ไหมทำงานกัน อืม เจอกัน อร่อยมาก คุยกับสามีค่ะอีปลาหมึกหล่นหล่นใส่ชุดอีกแล้วค่ะ รีบกลับบ้านไปซักมัน อร่อยเครื่องเคียงมันเนาะ เมืองไทยร้านเกาหลีอร่อยอร่อยที่ไหนมีกินบ้างคะ โอเคค่ะอิ่มแล้วนะคะโอเคนะจ๊ะจะรีบเข้าบ้านนะคะไปหลับสักงีบนึงค่ะแล้วก็จะเริ่ม เตรียมแพ็คกระเป๋าบ้างอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอครัวคุณพีมกับครัวคุณสาค่ะโอเคนะจ๊ะ Love you guys bye.